มาต่อกันที่ <laughs> Suzuki Jimny คันนี้นะฮะคันนี้เป็นรถแท้เลย
ครับ ครับ
Caribian คันเมื่อกี้เนี่ยที่คุยกันเนี่ยคือเรียกว่าได้สารตั้งต้นมาพอสมควร
ครับผม
นะมีการย่นบอดี้มาแล้วทำสีมาแล้ว แล้วคันนี้ครับตอนที่ได้มาสภาพไหนครับ
ก็ได้มารถประมูลทหารนะครับก็ได้มาสภาพที่แบบยังไม่ค่อยพร้อมใช้เท่าไหร่ เราก็ต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลยเพราะว่ารถมันค่อนข้างจะเก่า แล้วเขาไปทำสีแล้วรอบหนึ่งแต่ว่ามันไม่สีไม่โอเคครับผมก็เลยมาทำใหม่แล้วก็เครื่องไม่สมบูรณ์ลูกสูบติดมา
อ๋อ นะ ช่วงล่างยังเดิมอยู่
ทุกอย่างเดิมหมดครับ
จะมีแค่สีเท่านั้นแหละ
ออกมาจากค่ายทหารเลยใช่แต่ผมต้องการเล่มที่ถูกต้อง
ครับ
เพราะคันนี้เขาได้เล่มมาแล้วอันดับแรกเลยก็คือรื้อครับรื้อทั้งคันเลย แล้วก็ส่งไปทำสี แต่ว่า
ก่อนที่จะรื้อฮะ
ครับ
ตั้งใจว่าจะทำออกมาแบบไหน
โอ้ตั้งใจจะเก็บเดิมครับ
อ๋อเก็บเดิม
เดิมแบบเดิมแบบ restore ใหม่ทั้งคัน
ครับ
ซึ่งเหมือนที่แบบว่ารถป้ายแดงประมาณนั้น ไม่ได้คิดว่าจะแต่งเป็นแบบออฟโรดอะไรลุยอะไรอย่างนั้นนะครับ
อ๋อ ครับไม่ได้คิดว่าจะยกสูงหรืออะไรเงี้ย
ครับ ใช่แล้วก็ถอดเครื่อง คือครั้งแรกเลยเนี่ยรื้อเครื่องแล้วไปยิงทรายทำสีฟิตเครื่องใหม่
ครับ
ข้างในก็จะ เครื่องพูดถึงเครื่องเดิมนะแต่ตอนนี้ไม่ได้เครื่องเดิมละ ตอนนั้นเคยฟิตเครื่องไปรอบหนึ่งแล้วไม่โอเคครับไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะมันเป็นเครื่องคาบูภายนอกผมจะคงทรงเดิมไว้หมด
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกันชน ก็จะมีกระจังครับที่จะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่หน่อย ให้มันดูแบบ
อืม
รถดูใหม่ขึ้น
ครับ
แล้วก็อาจจะเป็นพวกไฟพวกอะไรแต่โดยโครงสร้าง body กับคิ้วล้อเนี่ยผมยัง เอา concept เดิมอยู่ก็คือเดิมๆ กระจังหน้าก็จะเป็นของ Caribian เนี่ยแหละครับแต่ว่าเป็นรุ่นใหม่กว่าซึ่งของเดิมจะเป็นซี่ดำๆยาวๆ
อืม อ่าครับ
อันนั้นจะเป็นตัวเก่า
เป็นซี่เหมือนตู้ปลา
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นแบบรุ่นใหม่
ใช่ไหมฮะ
sporty ขึ้นมา
ครับ
ก่อนสปอร์ตไมล์ครับ
ชิ้นนี้ครับ
ชิ้นนี้แหละครับอินโดครับ <laughs> เป็นฝาครอบปิดกันน้ำลง มันจะมีช่องน้ำใช่ครับ
ตรงแผงจิ้งหรีดนะ อ่า
เราไม่ต้องการให้น้ำลงเพราะว่ารางน้ำข้างล่างอ่ะมันผุหมดแล้ว
ครับ
ไม่งั้นลงขาเราแน่นอน
อ่า
ก็เลยหาอะไรมาปิด แล้วก็ใช้แผ่นแดมข้างล่าง เจ้าของเก่าอ่ะเขาทำสีเขาทำพื้นมาดี
ครับ
แต่ว่าสีเขาเหมือนก็ยังทำไม่เสร็จนะครับผมก็ขอซื้อเข้ามาก่อน
อ๋อ
ยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่
อ๋อเจ้าของเก่ายังทำสีไม่เสร็จด้วย
คือเขาทำเป็นสีออกด้านๆน่ะแล้วเขาทำเสร็จเขาก็ไม่ชอบเขาบอกอยู่
ครับ
เขาบอกว่าเขาก็อยากจะทำใหม่อีกแต่พอดีเขาตัดสินใจเขามี
อ่า
เขาก็เลยขายก่อน
ครับ คิ้วล้อเดิมใช่ไหมครับ
คิ้วล้อเดิมครับผมมาพ่นสีดำ
ตัวบันไดข้างล่ะครับ
บันไดข้างผมเอาของ รถกระบะมาใส่ ไม่ใช่ของมันแล้วก็ทำขายื่นออกไปรัดคัสซี
อ๋อ มันต้องตัดต่อไหมครับ
ไม่ต้องเลยครับแต่ทำขาเนี่ยไปรัดคัสซีข้างล่างคือท่อเดิมเนี่ยมันจะเป็นแป๊บเหล็กดำๆเล็กๆมาอย่างนี้ครับตรงมาอย่างนี้
อ๋อ
แล้วเราเป็นขยายเป็นท่อใหญ่
ครับ
เป็นสแตนเลส
อ่า
แต่ว่ายังออกทางเดิม
ครับ
คือภายนอกจะดูแบบเดิมหมด
สปอยเลอร์นี่ใส่เพิ่ม
ใช่ครับอันนี้เป็นของตัวแต่งญี่ปุ่นที่มีเพิ่มเติมขึ้นมาจากเดิมก็จะมีตัวนี้ กับตัวขายึดยางอะไหล่
อันนี้เป็นงาน custom นะ
ใช่ครับถังน้ำมันก็นะครับมีขายเยอะแยะเลยครับเราก็เอายางออกแล้วก็มาเจาะยึดถังน้ำมันแทน
สวยเลยครับสวย อ่าครับ
เพราะเราไม่ได้ต้องการใช้ยางอะไหล่
แต่ข้างในก็เดิมๆหรือเปล่าฮะ
ข้างในผมเอาของ พวก อันนี้น่าจะเป็นแบ็คไลท์ JA22 น่าจะไม่ผิด
เพราะว่าจิมนี่ตัวนี้นะครับแผงมันจะเปื่อยๆเลย
ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะแผงข้างเนี่ยในตัวรถเนี่ย
คือถ้า JA22 เนี่ยหน้าเขาจะเป็นสปอร์ตไมล์
ครับ
อันนี้คือแผงของเขาเรามาใส่เพราะ body มันเหมือนกัน
อ๋อถ้าเป็นจิมนี่รุ่นสปอร์ตไมล์
ครับ
เขาจะมีแผงตัวนี้
ใช่ครับเป็นแผงพลาสติก
เอามาใส่ด้วยกันได้เหรอฮะ
ใส่ด้วยกันได้ครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันจะมีกิ๊บล็อกกดแต่ผมไม่ได้เจาะรู ผมใช้ซิลิโคนยิงเลย กับกาวสองหน้า
อ๋อก็ไม่ได้ยึดด้วยสกรู
ไม่ได้ยึดด้วยกิ๊บมันจะมีกิ๊บล็อกอยู่หลังแผงแล้วก็ต้องเจาะรูที่
กิฟอ๋อ
body ผมไม่อยากเจาะ
อ่า ครับ
ผมก็เลยยิงซิลิโคนแล้วก็ใช้กาวสองหน้า
อ๋อยึดด้วยการอัดซิลิโคนเอา
ใช่ครับพวกรูพวกนี้คือรูที่ใส่กิ๊บล็อก
อ๋อ
แล้วผมใช้กาวสองหน้าแปะแทน
แล้วก็จะมีรูหน่อยแต่ถ้าเก็บงานจริงๆก็หาอะไรมาปิดนิดนึงอะ
ใช่ ใช่ครับ
แต่ว่าก็ไม่ต้องขนาดนั้นนะ
เนี่ยลายรอยกาวสองหน้าผมแปะเอง
นี่กลายเป็นเหมือนพอเปิดมาข้างในนี่เหมือนรถปีใหม่ขึ้นนะ
ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมก็คือเบาะเดิม เบาะนี้เบาะเดิมนะผมก็มาหุ้มใหม่เฉยแล้วก็แบตเตอรี่ผมย้ายมาด้านหลังเพราะว่าข้างหน้าผมวางเครื่องใหม่ ก็จะดูเก็บห้องโล่งนิดนึงห้องเครื่องโล่ง
หมายถึงว่าอารมณ์ของภายในเนี่ยถ้าเดิมๆของรถรุ่นนี้ที่มันเป็นแผงข้างเปลือยๆเป็นเหล็กอะเห็นเหล็กอะ
ครับจะเป็นเหล็กสีเดียวกับรถใช่
ครับ พอมี part มีแผงแบบนี้มันก็ดูอารมณ์เหมือนรถปีใหม่ขึ้น
ครับคอนโซลก็เป็นคอนโซลตัวนอกครับ
อ๋อเปลี่ยนคอนโซล
ใช่ครับเบาะเดิมจริงๆเบาะเดิมจะไม่มีหูตัวนี้
เดิมคอนโซลรุ่นนี้
ผมเอามาใส่เพิ่มเบาะเดิมจะไม่มี
ไม่มีหมอนรอง
ใช่ครับวันนี้งานสร้างหมดเลยครับเพราะว่าการวางเครื่องเนี่ยมันต้องล่นเกียร์ถอยหลังมา เพราะว่าเกียร์เขาจะยาวกว่าเกียร์เดิม
อืม ครับ
อันนี้เลื่อนมาหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์โฟก็เลื่อนถอยหลังออกมาอีก
อ่า
อันนี้ก็จะสร้างขึ้นมา
เครื่องครับทำไม เปลี่ยนเครื่องใหม่ครับตอนนี้เป็นเครื่องอะไรครับ
ตัวนี้เป็นเครื่อง Toyota 3S ครับแล้วก็เซ็ตเทอร์โบเพิ่ม ตอนแรกเนี่ยผม restore เครื่องเดิมไปแล้วรอบหนึ่งเป็นเครื่องคาบู
ครับ
ซึ่งคาบูแท้เนี่ยหายากมาก จูนยังไงก็ไม่จบ แล้วอีกอย่างเครื่อง1,300มันก็กำลังเครื่องมันก็น้อย <coughs> ทีนี้เราอยากได้เกียร์ออโต้ด้วย
ครับ
เลยก็เลยมองเป็นตัว 3S
สำหรับคนที่อยากจะวาง 3S แบบนี้นะไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
Caribian หรือว่า Jimny ก็ตาม
ครับ
เห็นบอกว่าเรื่องเครื่องเนี่ยเล่นเอาเหนื่อยเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าไม่ได้จบในครั้งแรก
ก็คือ สำหรับเอาผมแยกเป็น รถที่ แหนบใต้เพลา
ครับ
แหนบใต้เพลาเนี่ยก็คือแท้งน้ำมันเครื่องของ 3S เนี่ยมันจะไปโดนเพลาหน้าต้องสร้างใหม่ สร้างแท้งใหม่เลยแต่ถ้าเป็นแหนบที่ turn อยู่ บนเพลาเนี่ยสามารถเนี่ยใช้แท้งเดิมได้เลย
ครับ
ไม่ต้องเสียเวลาสร้างแท้งแต่ทีนี้ผมเลือกเป็นที่ ผมจะไม่ยกสูงก็คือใช้แหนบใต้เพลา
ครับ
เราเลยต้องสร้างแท้งใหม่มันไม่ยากครับแต่มันจะเสียเวลาซึ่งมันก็จะเหมือนกับว่า มันเสียเวลาในการสร้างด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ เรื่องเครื่องเนี่ยมันก็ต้องดันเกียร์ไปด้านหลัง พอมันไปดันเกียร์ปุ๊บเกียร์ slow เราก็ต้องถอยหลังตาม มันก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งจุดยึดเกียร์ใหม่
มีเครื่องตัวอื่นเปรียบเทียบไหมครับ
เครื่องตัวอื่นถ้าเครื่องเดิมส่วนใหญ่เขาจะวางที่เห็นกันนะครับจะเป็นวีทาร่า 1,600 เกียร์ออโต้ก็จะฮิตกัน
อ่า
แต่ถามว่า อะไหล่อะผมว่าอะไหล่โตโยต้ามันจะหาง่ายกว่า service ง่ายกว่า
อืม ครับ
ซึ่งถ้าบางคนไม่ได้กลัวเสียรถเรื่องห้องเครื่องเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องมีการทุบห้องเครื่องทุบอุโมงค์เกียร์ นิดหน่อย
ตอนวางเครื่องนี่มี overcon มีฟิตเครื่องใหม่ไหมครับ
ก็มีแค่เก็บรอบนอกครับก็คือพวกสายพาน timing
ครับ
หลักๆลูกรอก แล้วก็หัวเทียนคอยเป็น direct coil
อืม
ครับแล้วก็มีการเซตเทอร์โบแล้วก็จูนกล่อง
ครับ
เพิ่มเติมนิดหน่อยครับพูดง่ายๆเน้นเราไม่ได้เน้นแรงเท่าไหร่ครับเน้นสวยงามมากกว่า
อืมครับ
ครับน้องโซ่เขาจัดให้
ก็มีการปรับแต่งนิดหน่อยไล่ข้างนะครับแล้วก็เก็บสวยงาม
ครับผมครับ ครับ
แรงแค่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยวยังไม่ได้ลองนั่งนะแต่ว่าสวยเนี่ยสวยมากเลยนะครับ
ครับแรงมากไม่ได้ครับช่วงล่างเอาไม่อยู่
เทอร์โบของอะไรครับ
เทอร์โบก็ F55 ครับ
ครับ boost เท่าไหร่ครับ
boost 0.5 เองครับ
อืมเบา
ครับผม แหนบเนี่ยผมยกไม่เยอะครับยกประมาณ2นิ้วจะเป็นของโอแมนครับตัวนี้
ๆครับ
น่าจะนิ่มสุดแล้วล่ะสำหรับจิมนี่หรือคาริเบียนเพราะผมลองมา 3-4 ยี่ห้อแล้ว <laughs> โอแมนน่าจะจบสุดแต่ว่ายกไม่ได้เยอะถ้าอยากยกเยอะต้อง
อ๋อครับ ครับ
turn เพลา
ครับ
ครับแล้วก็
ก็จะเป็นแหนบยก2 นิ้ว
ใช่แต่เรามาเพิ่มตรงเตงอีก2นิ้ว
อ๋อ
กลายเป็น 4
ครับ
แต่ตรงเตงจริงผมดูแล้วมันยกไม่น่าถึง2หรอกน่าจะประมาณนิ้วครึ่งนิ้วกว่าๆ
ใช่ก็ไม่ได้เต็ม2
เพราะมันเอียง
นิ้ว
ใช่ครับล้อผมก็สั่งใน ดูในเพจนะครับจะเป็นล้อนอก แล้วเขาก็มาปัดเงาให้เราใหม่
ครับ
เป็นล้อประมูลยาฮู้อะไรเงี้ย
ตัวนี้ยางเท่าไหร่ครับ
ยาง30ครับ
อ๋อ Caribian นะ31
ครับ
แต่คันนี้ใช้ 30ล้อขอบ15
ใช่ครับ ครับ
อ๋อแต่คันนี้ก็เหมือนจะติดแล้วฮะยังไม่ติดนะยังไม่ติดแต่
ไม่ติดครับอันนี้ผมปาดกันชนด้านในจริงๆอะตรงนี้มันจะติดเวลาเลี้ยว แต่ผมเอาปาดหลบไป
อืม อ๋อถ้าไม่ปาดเนี่ยติด
คือผมจริงๆแล้วข้างนอกเนี่ยผมตั้งใจจะทำแบบเดิมๆเลยดูแบบคลีนๆเดิมๆเหมือนหมกนิดหน่อย
ครับ อ่า <laughs> โอ้แต่ล้อ30นี่ดูเต็มซุ้มพอดีเลยนะฮะ
ครับ
กำลังดีเลยนะปาดนิดนึงไม่เยอะใช่ไหมฮะ
ไม่เยอะครับไม่เยอะ ก็คือแหนบอ่ะมันได้ตรงเตงยืดด้วยไงครับมันก็เลยยืดหมายถึงว่าช่วงล้อมันยืดมาด้วยมันก็เลยไม่ติดด้านหลัง
อืม ครับ
ซึ่งปกติถ้าแหนบมันไม่ยืดเนี่ยเวลาเลี้ยวเนี่ยยางมันจะโดนตรงช่วงนี้
อ๋อ อ่าครับ
ครับเพราะก่อนหน้านี้คันนู้นนะเคยติดอยู่
อ๋อ
พอเราเปลี่ยนแหนบแหนบมันยืดกลางกลางเนี่ยมันก็จะช่วยได้
ครับ
แล้วก็โช้คผมใส่เป็น Profender 4 ต้นเลยครับ
ครับ อ๋อ
เนี่ยครับมันจะมี sub ข้างหน้าก็จะมี sub tank ข้างหลังก็ เป็น sub tank เหมือนกันที่ผมไม่ได้ขับเลย
ออก
จริงผมจอดอย่างเดียวไม่ได้ใช้เลย
<laughs> เหรอ อ๋อ
ผมแต่งเสร็จผมก็จอดอย่างเงี้ย
แทบไม่ค่อยได้ขับเลยอะ
แต่คันนู้นผมเคยไปปีล็อกครั้งหนึ่ง ครั้งเดียวเอง
อ๋อ Caribian อะไรฮะ
นะคันนู้นครับเคยไปครั้งเดียวแล้วก็ไม่เคยไปคืออยากลองไงว่ามันขับถึงไหม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ปลอดภัยครับ
ขับสนุกไหมครับ
มันก็วิ่งได้ประมาณนะครับ100
อ๋อ
วิ่งไปขับไปกับเพื่อนจิมนี่อีกคันหนึ่ง